สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเพลงขวัญค่ะ
น้องเพลงค่ะ ไม่ใช่น้องเพลงขวัญ วันนี้จะมาทำอะไร โอ้มือหนีบหน้า วันนี้จะมาช่วยแม่ทำผัดกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปเก็บใบกะเพรากันนะคะ ไป อยู่ฝั่งโน้นลูกไป เก็บหน้าบ้านนี่ใบกะเพราอยู่ตรงนู้นนะคะ เก็บหน้าบ้าน อันนั้นพริก นี่ต้นพริกค่ะ ไฟหน้าบ้านมีแค่นี้อยู่ฝั่งนี้ลูกว่าแม่ไม่ได้เก็บไอ้นี่เลย อันนี้เก็บขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวจะไว้ทำปลูกต้นไม้นะคะ พริก เนี่ยค่ะใบกะเพรา yes ดูน้องเพลงเก็บใบกะเพรา จะไปทำผัดกะเพรากินใช่ไหมลูก นี่ก็จะเป็นแปลงกะเพราของเรา นะแล้วเราก็เก็บใบกะเพราเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ไปทำผัดกะเพรากันนะคะ อันนี้ทำให้พ่อกับแม่กินนะคะ คุณลูกกินอะไรคะ
ยัง
กินไข่ต้ม อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะคะ ใช่ไหม มีอะไรบ้างลูก อันนี้คืออะไร พริก
พริก แล้วก็
อันนี้คืออะไรนี่
ไม่รู้
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
อันนี้คืออะไร
หมู
หมูอะไร
หมูสับ
อันนี้คืออะไร หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ
เยอะ
มาค่ะ เรามาเทน้ำมัน เทนิดเดียวลูก เทนิดเดียวนะคะ
เทนิดเดียว
พอแล้วลูก เอานิดเดียวพอ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแป๊บนึง เอาดอนยืนรอแม่ตรงนี้แหละ ก็ตักพริกตรงนี้ลูก ใส่กระทะ มาแม่ช่วย ไม่ใช่ไฟเบานี่ อันนี้ทำกินบ้านๆไม่ต้องพิถีพิถันนะคะ อะไรลูกร้อน <laughs> อย่าไปโดนกระทะลูกมันร้อนให้ผัดห่างๆ แล้วก็ถือแล้วก็พูดไป เปิดกล้องหน้าคุยด้วยก็ได้ เดี๋ยวแม่ทำเองหนูก็ถือกล้องแล้วก็เปิดกล้องหน้าไปแบบนี้ ไม่ทำไมลูกใส่หมูลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ผัดให้มันสุก เดี๋ยวแม่ผัดเอง
ดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไอ้นี่ลูกเดี๋ยวแม่ทำเองก็ได้ อันนี้เรียกว่าเมนูว่าอะไร
ไม่รู้
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
บ่ กะเพราอะไร
กะเพราแซ่บ
กะเพราแซ่บกะเพราหมูสับ
กะเพรา
โอ้ยเดี๋ยวมันจะล้มใส่เตาแก๊สนี่ ทำแล้วกินไหม
ไม่กิน
ทำไมถึงไม่กิน
จะกินไข่ต้ม
กินไข่ต้ม ต้มไข่ต้มต้มยัง
ยัง
ใครจะเป็นคนต้ม
แม่
แม่อู้แม่ไม่ต้มหรอกแม่ให้หนูต้ม นะคะ ผัดกะเพราของเรา
ร้อนจัง ร้อนมาก
ร้อน
หน้าร้อนขนาด
อ่ะถือจานมาลูก
จาน
นี่ จานอยู่ตรงนี้แต่เอาถ้วยโอ้ไม่ถ้วยไม่ใช่จานนี่คือถ้วย อ่ะถือถ้วยมานี่ถ้วยเอาตัวนี้แหละแม่ล้างมาแล้ว
โอ้ กินกะเพรา
ผัดกะเพรา หมูสับถือดีๆลูกมันจะร่วง ถือดีๆถือดีๆ เสร็จแล้วนะคะผัดกะเพรา ของน้องเพลงวันนี้ น่าอร่อยไหม
อร่อย
เออ
แต่ว่าไม่อยากกิน
ทำไมเผ็ด <laughs> ไปค่ะบ๊ายบาย
โอ้ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ